ข้าวเหนียวของเราในหม้อหุงข้าวก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ หอมกลิ่นใบเตยมากเลย สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานมีเคล็ดลับง่ายๆ วิธีในการหุงข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าว หุงยังไงให้เม็ดสวย ข้าวไม่แฉะ น่าทาน หอมใบเตยด้วยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ขั้นตอนง่ายๆในการหุงข้าวเหนียวก็คือการกะน้ำนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยแบบนี้นะคะ ตวงกี่ถ้วยก็ได้ เราจะเอาน้ำเนี่ยให้ปริมาณเท่ากับข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยนั่นเลยค่ะ ในกรณีที่เป็นข้าวเหนียวใหม่นะคะ ถ้าข้าวเหนียวเก่าก็เติมน้ำลงไปอีกหน่อย ล้างทำความสะอาดข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเทน้ำที่เราตวงลงไปเลย เพิ่มความหอมด้วยใบเตยหอมนะคะ เท่านี้ก็พร้อมหุงแล้วนะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวของเราในหม้อหุงข้าวก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ หอมกลิ่นใบเตยมากเลย ผลงานก็แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เม็ดสวยๆเลยนะคะเราก็ใส่ภาชนะพร้อมทานได้เลยนะคะ หน้าตาดีมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเหนียวของเรากำลังร้อนๆเลย น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เอาไปทานกับหมูปิ้ง ทานกับส้มตำนะคะเพื่อนๆ เม็ดสวยมากเลยค่ะเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก เพื่อนๆจะเอาไปทำข้าวเหนียวมูนก็ได้นะคะ ใช้หม้อหุงข้าวในการหุงง่ายๆเลย เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปดีๆที่ติดตามเสมอ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ